ครับ วัดกกนะครับ ซอยพระรามสองสี่สี่ วันนี้ผมจะพามาทางลัดนะครับ ออกวัดสิงห์ ทะลุ ศาลธนบุรีนะครับ เราก็จะขับมาเรื่อยๆนะครับ ครับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ครับขับตรงมาเรื่อยๆครับขับตรงมาเรื่อยๆ ซ้ายมือ ก็จะเป็น วัดกกนะครับ เราก็จะขับผ่านวัดกกมานะครับ ครับเราก็จะขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ เจอวัดกกแล้ว ก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอสะพานนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะครับ ขับตรงไปอย่างเดียว ขวามือก็จะเป็น โต๊ะสนุกนะครับ คิวสแควร์สนุกเกอร์คลับนะครับ เราก็ไม่เลี้ยวไปไหนเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยว เราจะขับไปเรื่อยๆครับ เจอแยก เราก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ เราตรงไปเรื่อยๆนะครับ ขนาด เยอะนิดนึงนะครับ หนึ่ง ตรงไปเรื่อยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะครับ เราก็จะมาเจอ สะพานสูง หลัง วัดสิงห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังวัดสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปตามทางนะครับ ไปตามทางเลยนะครับ พอมาเจอสะพานนะครับ เราไม่เลี้ยวซ้ายนะครับเราเลี้ยวขวา เราก็จะข้ามทางรถไฟนะครับ มองซ้ายมองขวารถไฟไม่มี เราข้ามมาเลย เจอแยกปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ ขับมาเรื่อยๆครับขับมาเรื่อยๆ ต้องเลี้ยวไหนครับ ขวามือ ก็เป็นโรงเรียนวัดสิงห์นะครับ แสดงว่าเรา ใกล้จะถึง ทางลัด ที่ผมจะพามาแล้วนะครับ เราจะทะลุซอย เอกชัย สี่สิบสาม แล้วนะครับ